สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ก็พบกันเช่นเคยนะครับ 2-3 วันที 2-3 วันครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาบอก และก็จะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับพรบควบคุมอาคาร นะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับยังไม่รู้นะครับก็ อย่าเพิ่ง สร้างแล้วก็อย่าเพิ่งสร้างบ้านขายนะครับ ถ้าเกิดสร้างไปแล้วนะครับ โดยที่ ผิดพรบควบคุมอาคารนะครับ ระยะห่างระยะร่นนั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิด ปัญหาในภายหลังนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่า ในเมื่อระยะห่างระยะร่นไม่ได้นะครับจะ มีปัญหาเกี่ยวกับ การโอน นะครับ ฉะนั้น ถ้าอยากจะ สร้างบ้านขาย นะครับก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าพรบควบคุมอาคารนั้น เขามีไว้อย่างไรบ้างนะครับระยะห่างระยะร่นเท่าไหร่ นะครับ ต้องปลูกบ้านห่างจากถนน เสาแรกห่างจากถนนนะฮะห่างจาก ถนนสาธารณะนั้น กี่เมตรนะครับแล้วก็ บางพื้นที่นั้นนะครับ ก็ติดกับ คลองสาธารณะ นะครับ ฉะนั้นต้องรู้นะครับว่า ถ้าเกิดพื้นที่ดินของใคร ติดกับคลองสาธารณะ นะครับ ก็ต้อง รู้ว่า เสาแรกเสาอาคารของบ้านที่จะสร้างนะครับต้องห่างจากคลองสาธารณะนั้น กี่เมตรนะครับอันนี้เป็นพรบควบคุมอาคารนะครับทุกอย่าง นะครับต้องมี การควบคุมหมดนะครับแต่ถ้าหากว่าใครสร้างบ้านอยู่อาศัยแบบธรรมดาธรรมดาแบบ บ้านๆนะครับอาจจะปัญหาอาจจะไม่มีนะครับแต่ถ้าหากว่าใครสร้างบ้าน เพื่อที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารสร้างขายนะครับต้อง รู้พรบควบคุมอาคารด้วยนะครับไม่เช่นนั้น จะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับ ใครพร้อมแล้วก็ตามมานะครับเดี๋ยวจะ แบ่งปันให้กันแล้วกันนะครับว่าพรบควบคุมอาคาร เขามีข้อห้ามระยะห่างระยะร่นนั้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ถ้าว่าพร้อมก็ไปดูกันเลยนะครับผม แวบ เดี๋ยวยกตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น
เอางี้เหรอยังผมยังกูเนี่ย
หน้าโครงการนะครับชโนทัยโฮม1นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ
เหรอเหรอ
ยกตัวอย่างพื้นที่หลังนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขยับไปข้างในหน่อย ยกตัวอย่างเลยนะครับว่ากรณีบ้านหลังนี้นะครับ ระยะห่างนะครับระยะห่างของ รั้วหรือว่ากำแพงตรงนี้นะครับ มาถึง
ที่จะนุ่มเหมือนกันมันไม่ค่ายมันก็ค่ายมันก็
เสาตรงนี้นะครับ
นุ่มเหมือนค่ายมันเดี๋ยวไปยุบได้ยุบได้อย่างมันกินกันก็ได้
กฎหมายเขากำหนดให้นะครับไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับ ดูให้ดีนะฮะอันนี้รั้วบ้านของอีกเจ้าหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็บ้านที่เราจะสร้างใหม่นั้น ตั้งแต่เสานะครับนี้นะฮะจนถึงกำแพงข้างนี้ เขาบอกว่าไม่น้อยกว่า2เมตร นะครับอันนี้คือพรบ กำหนดนะครับ ถ้าหากว่าน้อยกว่า2เมตรล่ะนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าสร้างไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะสร้างได้เหมือนกัน นะครับสมมุติว่ามีพื้นที่น้อยนะฮะมีพื้นที่ไม่มากนะครับ ไม่ได้หมายว่าไม่ได้2เมตรนั้นสร้างไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่นะครับ สมมุติว่าพื้นที่น้อยนะครับพรบเขาห้ามไม่น้อยกว่า2เมตรนะฮะถ้าหากว่าใครทำ จากรั้วมาได้แค่1เมตรก็สามารถสร้างได้เช่นกันนะครับแต่ต้องนะครับ แต่ต้องสร้างเป็นผนังทึบเท่านั้นนะครับ ต้องเข้าใจนะฮะต้องเป็นผนังทึบ เท่านั้นนะครับ จะทำเป็นหน้าต่างเหมือนบ้านหลังนี้ไม่ได้นะครับมีช่องแสงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องสร้างเป็นผนังทึบเท่านั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกพรบควบคุมอาคารนะครับเขา ได้กำหนดไว้นะครับ ใครก็ตามที่สร้างบ้านนะครับ สูง ไม่น้อยกว่า9เมตร นะครับ สูงไม่ถึง9เมตร สามารถที่จะสร้างบ้านได้โดยนะฮะให้ห่างจากพื้นที่รั้วของบ้าน หลังอื่นนะครับมาถึงเสาตรงนี้ไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับแต่ถ้าหากว่า จำเป็นที่จะต้องสร้าง ระยะแค่1เมตรเท่านั้นก็สามารถสร้างได้เช่นกันนะครับแต่ต้องเป็นผนังทึบเลยนะครับจะสร้างเป็นหน้าต่างแบบนี้ ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าสร้างแบบนั้น ก็ ขออนุญาตไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังหลังนี้นะฮะ สังเกตว่าจะมีคลองอยู่นะครับมีคลอง คลองก็เป็นคลองเล็กๆเองนะฮะ แต่ในโฉนดขึ้นบอกว่า คลองสาธารณะนะครับ ถ้าเกิด โฉนดของใครพื้นที่ดินของใครนะครับติดกับคลองสาธารณะ นะครับพรบควบคุมอาคารเขาก็กำหนดให้อีกนะครับว่า ถ้าจะสร้างบ้านนะครับ เสา นะครับ ด้านข้าง เสาแรกหรือผนังด้านแรกจะต้องห่างจาก คลองสาธารณะนั้น เท่าไหร่นะครับตอนนี้ตอบไม่ได้นะครับต้องไปดูก่อนนะครับว่าคลองสาธารณะนั้น มีความกว้างเท่าไหร่ นะครับ สมมติคลองสาธารณะที่เห็นนี้นะครับมีความกว้างอยู่2เมตร นะครับ สมมติว่าคลองสาธารณะนั้นมีความกว้างอยู่2เมตรนะครับ บ้านหลังนี้ ก็สามารถที่จะ สร้าง ห่างจากคลองสาธารณะนั้น ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของคลอง นะครับคลองมี2เมตรก็สามารถที่จะสร้าง1เมตรได้ นะครับ สมมติว่าคลองนั้นกว้างอยู่4เมตร เราจะต้องสร้างอาคาร นะครับ จากผนังจนถึง คลองสาธารณะนั้น ต้องไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับอย่างน้อยให้ได้ครึ่งหนึ่งของคลองสาธารณะนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับเกี่ยวกับพรบควบคุมอาคารนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครนะครับยังไม่รู้นะครับก็ ต้อง ศึกษาก่อนที่จะสร้างบ้านนะครับไม่เช่นนั้น จะเกิดปัญหาในภายหลังแน่นอนนะครับไม่สามารถที่จะโอนได้นะครับ สำคัญมากก็คือ พื้นที่นะครับ ระยะห่างระยะร่น ต้องรู้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ มาดูอีกมุมหนึ่งก็คือ ถนนนะครับถนน ไม่ว่าจะเป็นถนน สาธารณะ กว้างขนาดไหนนะครับ ที่อยู่หน้าบ้าน เสาแรกของอาคารนะครับเสาแรกของบ้าน
ควันมันมีลูกมันมาควันมาอยู่
นะครับ ต้อง ให้ได้ไม่น้อยกว่า ครึ่งหนึ่งของถนนนะครับตอนนี้ ไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับทุกคนจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าถนน ถนนหน้าบ้านนั้นกว้างเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ถนนที่เห็นตรงนี้ก็คือ กว้างอยู่6เมตรนะครับฉะนั้น เสาแรกนะครับที่จะสร้างบ้านได้ก็คือ ต้องห่างจากถนนสาธารณะนั้น3เมตรนะครับครึ่งหนึ่งของถนนนะครับเหมือนกันกับ คลองสาธารณะเช่นกัน นะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็มาสร้างติดกับถนนเลยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าถนนนั้น เขากำหนดให้ห่างเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวจะผิดพรบนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะครับต้องแก้ไข นะครับ อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ แบ่งปันกันนะครับ ยกตัวอย่างบ้าน หลังที่สร้างเสร็จไปแล้วนะครับตรงนี้นะฮะสังเกต นะครับระยะห่างระยะร่นนั้นก็จะได้หมดเลยนะครับ นี่ ต้องให้ได้2เมตรนะครับ ถ้าไม่ได้2เมตรก็ ถือว่า ผิดพรบคอมผิดพรบควบคุมอาคารนะฮะ ฉะนั้นทุกคนจะต้องรู้ด้วยนะครับ อากาศจะค่อนข้างร้อนมากนะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยนะครับก็คือห่าง2เมตร นะครับ หรือใครที่จะสร้างติด เป็นกำแพงทึบเลยก็ได้นะครับจากรั้วตรงนี้นะครับ แต่ต้องไม่ให้มีช่องแสงนะฮะก็สามารถที่จะสร้างได้เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามีพื้นที่น้อย นะครับพรบเขาห้าม ไม่ได้นะฮะทุกอย่าง นั้น สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับแต่มีเงื่อนไขนะฮะ ถ้าเกิดเรา2เมตรตามกำหนดของพรบควบคุมอาคารนะครับอย่างเช่นหลังนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นหน้าต่าง เป็นช่องแสงแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดความกว้างไม่พอนะครับน้อยกว่า2เมตร ก็สามารถสร้างได้เช่นกันแต่ต้องเป็น ผนังทึบเท่านั้นนะครับเป็นผนังทึบเท่านั้นนะครับ อากาศร้อนจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ ผมนะครับเตรียมไว้แบ่งปันให้กับ ทุกๆคนนะครับที่กำลัง ศึกษานะครับการสร้างบ้านนะครับการสร้างบ้านไม่ว่าจะสร้างอยู่เองนะครับหรือสร้าง ขายก็ดีนะครับต้องรู้เกี่ยวกับพรบควบคุมอาคารด้วยนะครับต้องรู้นะฮะถ้าไม่รู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีผลในภายหลังนะฮะจะเกิดความยุ่งยากแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอากาศร้อนจังเลยนะครับ ก็ จะฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีเกร็ดความรู้มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม